Bartender.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้เก๋งมือสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ Eco Car คันนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ Misubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ สีขาวคันนี้นะครับ ซื้อรถกับผมตอนนี้นะครับ คันนี้นะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปนะครับ แสนกว่าบาทเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูราคาสักนิดหนึ่งนะครับ Misubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ราคาตั้งอยู่ สามแปดเก้า นะครับ ตอนนี้ปีสิบปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ไมล์วิ่ง หกพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ คันนี้ใครที่กำลังมองหาจะออกป้ายแดงอยู่ผมขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Misubishi Mirage คันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นพนักงานพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจอันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะ ยังไงหากใครท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า แอดไลน์ที่เบอร์มาก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ มาคุยมาปรึกษากันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาไปดู body รอบคันกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ รถวิ่ง หกพันห้าร้อย กิโลสภาพป้ายแดงนะครับ เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ สำหรับรถนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ จอดอยู่ที่โรงสามนะ หากท่านใดที่สะดวกนะครับ ที่จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะ สามารถมาที่ซอยเสรีไทยนะครับ ซอย เจ็ดสิบ นะ มีนบุรีนะครับ วิ่งเข้ามาสุดซอย เจ็ดสิบ ได้เลยครับ จะเจอกับเพชรยนต์นะครับ มาถามหาผมนะเซลเต้ เดี๋ยวผมพามาชมรถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ หรือว่าหากท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ สามารถดูคลิปผมนะครับ ประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะครับ ผมให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ แบบท่านมาดูเองเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันแบบนี้เลยนะครับ รถวิ่ง หกพันห้าร้อย กิโลนะครับ ไฮไลท์มากๆเลยคันนี้นะครับ เหมือนออกป้ายแดงมาเลยนะ คันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ body รอบคันโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ารถใหม่มากๆจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งดีกว่าสำหรับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็น Multi Reflector นะ หลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะ ตัวด้านหน้านะครับ ดีไซน์นะจะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ เส้นโครเมียมแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ น่าจะคล้ายๆกับตัวปาเจโร่นะครับ เหมือนปาเจโร่ย่อขนาดประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ถัดลงมาด้านล่าง ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับ ดีไซน์โดยรวมด้านหน้าก็จะเป็นรถสีขาวนะ ตัดด้วยเส้นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็มีเส้นโครเมียม นะครับ ที่กระจังด้านหน้าแบบนี้นะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นรถเล็กอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม อ่ะถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับ Eco Car นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราถัดมาเรามาดู เส้นสายกันสักนิดนึงดีกว่านะครับรถที่เพชรยนต์นะครับทุกคันที่เข้ามาเป็นรถเกรด A นะครับรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ อันนี้มั่นใจได้เลยนะครับอ่ะเส้นสายนะครับ เดินตรงแบบนี้นะครับไม่มีโก่งมีห่างนะครับอ่าให้ดูแบบนี้เลย บริษัทเพชรยนต์นะครับประกอบธุรกิจมาแล้วมากกว่ายี่สิบสามปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของโครงสร้างรถที่เป็นเกรด A นะครับแล้วก็คุณภาพรถมั่นใจได้เลยนะครับ ไม่เสีย ชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเส้นสายประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแก้มด้านข้างฝากระโปรงแล้วก็ประตูนะครับ เส้นเสมอกันแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันบ้างดีกว่าครับ ล้อคันนี้นะครับตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ล้อมาเป็นกระทะมีฝาครอบมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดิมโรงงานนะยางรัดมาเป็น Bridgestone นะครับอ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะล้อมาเป็นขอบสิบสี่นะครับสเปคยางก็จะเป็น หนึ่งหกห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบสี่ นะครับล้อขอบสิบสี่นะแบบนี้เลย อ่ะคันนี้ยางปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมหาสักครู่หนึ่งนะครับ ยาง ยางปีสองพันยี่สิบนะ ยางปีสองพันยี่สิบแต่ว่าดอกยังสวยอยู่นะครับยังลึกอยู่นะดอกแบบนี้เลยนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะวิ่งเพียงแค่ หกพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะสำหรับโครงสร้างด้านในนะครับมองเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับสภาพนี้สวยๆเลยรอย mark รอยอาร์คโรงงานเดิมๆทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมนะอ่ะ ในส่วนของโครงสร้างด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะอาถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแบบนี้เลยกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีขาวตัดด้วยสีดำด้านด้านล่างแบบนี้นะครับอ่า เส้นสายของตัวรถนะครับตรงกันแบบนี้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับรถวิ่งเพียง หกพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับประหยัดกว่าออกห้างไปเป็นแสนเลยนะอ่ายังไงฝากไว้พิจารณาสักนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างน่าใช้นะคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของหลังคาสักนิดนึงครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มอะไรต่างๆไม่มีนะครับเนียนแบบนี้เลยนะอ่าค่อนข้างสวยงามสังเกตได้จากยางขอบหลังคานะครับยังใหม่อยู่เลยนะ ใหม่มากๆเลยนะครับประมาณนี้เลยอ่ะ ในส่วนของมือจับประตู เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ อ่า detail ด้านข้างก็จะประมาณนี้ตัวกระจกเป็นกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานนะครับแบบนี้เลยนะ อ่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่ะให้ดู body ด้านข้างโดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้นะเล็กๆน่ารักน่าใช้งานนะครับคล่องตัวนะแบบนี้นะครับเครื่องพันสองถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับใช้ในเมืองค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียวอ่ะดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับคันนี้ให้มาเป็น แอล อี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ ในส่วนของดีไซน์ด้านล่างก็จะมีทับทิมมาให้สองจุดแบบนี้นะครับ อ่ะถือว่าด้านท้ายค่อนข้างสวยงามเลยไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี นะครับอ่ะ แบบนี้เลยนะ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานเลย อ่ะดีไซน์ด้านหลังโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระก็ ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ สามารถปรับพื้นที่ได้ตามสไตล์ของแฮชแบ็กเนาะ ตรงนี้เราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ พับเบาะลงไปได้ อ่ะ เบาะก็จะพับได้ประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆฝั่งนี้ก็พับได้เช่นกันนะครับ ก็คือพับลงไปได้เลยนะครับ สุดเลยนะครับ พับไปได้สุดเลย สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับรถอีโคคาร์คันเล็กๆแบบนี้นะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้าง กว้างใหญ่นะครับอเนกประสงค์อเนกประสงค์อยู่พอสมควรเลยอะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางอะไหล่ด้านล่างกันบ้างนะครับ รถค่อนข้างใหม่นะครับอ่ะดูโครงสร้างได้เลยนะครับ จริงๆคันนี้มียางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถอดออกไปก่อนนะอ่ะในส่วนของโครงสร้างเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ารถเดิมนะ มีรอยทางมะพร้าวมาครบๆแบบนี้เลยนะครับอ่า ค่อนข้างสวยงามเลย สักครู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ก็คือจะมีถาดมาให้ด้วยนะครับ ถาดสำหรับเก็บของนะตรงนี้ ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทีเดียวเชียวอ่ะตรงนี้มีไฟส่องสัมภาระมาให้ด้วยนะครับหนึ่งดวง สำหรับพื้นที่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างฝากันหน่อยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ เป็นซิลิโคนนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ เดิมโรงงานนะครับ แบบนี้ไม่เคยมีการชนท้ายเข้ามาเอาไปทำสีอย่างแน่นอนนะครับอ่ะ ต่อเลยครับ เรามาดูโครงสร้างหัวน็อต เนียนๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ ทุกจุดนะ ไม่เคยมีการถอดนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่ะแบบนี้เลยนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ หัวน็อตก็เนียนๆแบบนี้นะครับ รอยมาร์กยังอยู่นะครับ สวยงามแบบนี้เลยอ่ะดูโครงสร้างหลักได้เลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดินเรียงสวยแบบนี้ รถวิ่ง หกพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ จริงๆก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับ รถวิ่งเพียงแค่ หกพัน กิโล อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โครงสร้างหลักตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ดีไซน์หลักก็จะเป็นสีดำล้วนๆเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ มีบุผ้ามาให้ตรงนี้นะครับ หน่อยหนึ่งนะ ตรงที่พักแขน ก็ดีไซน์ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์อีโคคาร์นะ ภายในก็สวยงามนะครับ น่าใช้อยู่อ่ะ ดีไซน์ตัวโครงสร้างประตูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวซิลิโคนยังนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับอ่ะถัดลงมาที่ด้านล่างเลยตรงนี้มีรอยเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดนะครับสามเม็ดแบบนี้นะครับ ประตูเดิมโรงงานอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาเลยนะครับ เรามาดูที่หัวน็อตต่างๆในซอกนะครับ เห็นไหมครับ ใหม่นะครับ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้นะครับ ใหม่ๆอย่างกับออกป้ายแดงมาเลยนะครับ แบบนี้อ่า ในส่วนของโครงสร้างหลักของตัวรถนะครับอ่ะเรามาดูด้านในกัน ปึ๊บ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คเดินเรียงตัวกันสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่มีละอองสีในการทำสีอะไรมานะครับ แบบนี้ รถวิ่งเพียง หกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ อ่ะโดยรวมโครงสร้างหลักก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ครบๆไปเลยนะ อ่ะในส่วนของแผงประตูด้านหลังนะซิลิโคนยังเดิมนะครับ นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ หายห่วงแน่นอนนะครับอ่ะถัดลงมาเลยรอยอาร์คยังอยู่นะครับ ประตูเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ซอกของฝั่งเสาบีกันบ้างนะครับ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเคยขันไขงัดแงะแกะเกาอะไรมันแต่อย่างใดนะครับ เดิมแน่นอน อ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างของตัวรถฝั่งด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะค่อนข้างสวยงามนะ แบบนี้เลยนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตีลังกาไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ที่เพชรยนต์ อันนี้รับประกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงดีไซน์ด้านในกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ค่อนข้าง ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะสำหรับ Misubishi Mirage คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ปรับได้สี่ระดับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ยังแน่นๆอยู่นะ รถวิ่งแค่ หกพัน กิโลเท่านั้นเอง ดีไซน์นะครับ ก็จะมีกราฟิกสีแดงอย่างนี้นะครับ ตัดกับสีดำนะ ก็ค่อนข้างสวยงามลงตัวเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแป้นคันเร่งกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ไม่มีสึกนะ รถวิ่ง หกพัน กิโลนะครับ แป้นคันเร่งยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อ่า สังเกตได้ง่ายเลยนะครับ ถ้ารถวิ่งน้อยเรามาดูที่แป้นคันเร่งได้นะครับ ว่ามีการเหยียบมีการใช้งานมากน้อยแค่ไหน หากรถใช้งานไปเยอะแล้วเนี่ย แป้นคันเร่งก็จะค่อนข้างสึกแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ยังเห็นได้ชัดนะครับว่ายังใหม่อยู่นะ อ่ะถัดมาเลย กระจกนะครับ เป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้เฉพาะคนขับนะครับ ตรงนี้จะดีไซน์มาเป็นคล้ายๆ Kevlar นะครับ ดีไซน์ลายมาเป็นแบบนี้นะ ค่อนข้างสวยงามเลย ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะ แล้วก็ปรับเลนไฟฟ้านะครับ ตรงนี้มี traction control มาให้ด้วยนะครับ ระบบกันไถลนะ อ่าถือว่าเป็นรถเล็กที่ให้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นมาบนรถสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดเครื่องเลยนะครับ อ่ะ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ไมล์หกพันจริงๆนะที่ผมแจ้ง ผมแจ้งไป หกพันห้าร้อย กิโลด้วยจริงๆไม่ถึงนะครับ หกพันสามร้อยแปดสิบห้า กิโลนะครับ อ่า ก็ถือว่าวิ่งใช้งานค่อนข้างน้อยน้อยเลยทีเดียวครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของพวงมาลัยสักนิดหนึ่งนะครับ จะมีฟังก์ชันก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วก็เปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงนี้รองรับบลูทูธนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะ มาพร้อมกับจอ หกจุดสอง นิ้วนะครับ จอทัชสกรีนนะคันนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ สามารถต่อบลูทูธได้นะ รับสายวางสายได้นะครับ อ่า โอเค ก็ถือว่าฟังก์ชันให้มาก็พอสมควรเลย ส่วนม่านวัดนะครับ ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เลยนะ ดีไซน์ประมาณนี้เลย ค่อนข้าง เรียบง่ายนะครับ ตัวดีไซน์แอร์จะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ตัดด้วย สีเมทัลลิกแบบนี้นะครับ อ่ะสามารถปรับระดับแบบนี้ได้นะ ตัวแอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถัดมาเลย ตัวจอผมแจ้งไปแล้วเนาะแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับสี่ระดับนี้นะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ รองรับ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้แล้วก็มี auto stop ให้ตรงนี้นะครับ หยุดรถเมื่อรถจอดนะครับ หรือว่าติดไฟแดงอย่างนี้นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว เกียร์นะครับเป็น ซี วี ที นะครับ คันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัวฐานเกียร์จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ อ่า ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว เบรกมือเป็นแบบก้านยกตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้หนึ่งใบนะครับ ตัวเบาะก็ด้านหน้าผมแจ้งไปแล้วเนาะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ นั่งสบายนะ เป็นเบาะผ้า เนื้อยังแน่นอยู่นะครับ อ่ะ แอร์แบ็กสองลูกนะครับ ด้านหน้า ตรงนี้มีไฟส่องแผนที่มาให้นะครับหนึ่งดวง อ่า เล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ กระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับ ในฝั่งของคนขับนะ ในส่วนของผู้โดยสารก็มีมาให้เช่นกันนะครับ อ่ะ ค่อนข้าง ครบเครื่องเลยนะครับ ในส่วนของ การใช้งานนะ ฟังก์ชันเบื้องต้นก็คือมีครบแหละ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู พื้นที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ อ่ะ space room อะไรเป็นยังไงนะครับสำหรับรถเล็ก ๆ แบบนี้นะ ขออนุญาตปรับเบาะขึ้นมาก่อนปึ๊บ อ่ะติดเบาะหน้า สักครู่นะครับ ให้ดูกันแบบ เรียวๆแบบนี้ไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถเล็กรถอีโคคาร์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ผมขอฝากคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ถือว่าประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปเป็นแสนนะครับ แล้วก็ ราคานะครับ กับเลขไมล์ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ ยังไงโทรหาผมหรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ผมนะครับ มาปรึกษากันก่อนได้นะ ผมเซลเต้ยินดีให้บริการนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะอ่ะเบาะคนขับผมปรับแบบระดับ ขับปกตินะครับ ด้านหลังผมนั่งก็ยังมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงแม้จะปรับเบาะถอยลงมาก็ยังมีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเฟือนะครับ นั่งประมาณสองคนนะ ถ้าตัวใหญ่ก็นั่งสบายอยู่ครับ ในส่วนของ headroom นะครับ ด้านบนนี้ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะหนึ่งกำปั้นยังเหลือนะครับ อ่า ก็ถือว่าค่อนข้างนั่งสบายนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของ cockpit คนขับเนี่ยก็ค่อนข้างดูทันสมัยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย รถปีใหม่นะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยนะครับ เออ ดีไซน์โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ รถวิ่ง หกพันห้าร้อย กิโล สภาพห้องเครื่องเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของเรื่องสีตัวถังรถนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ รถวิ่งมาเพียง หกพันห้าร้อย กิโล ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาสักแป๊บหนึ่ง อ่ะมาเลยครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับกำลังม้านะครับสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแหละ body เล็กๆ แบบนี้นะครับ บรรทุกไป สี่ คนก็ยัง ไม่ถือว่าอืดจนเกินไปนะสำหรับเครื่องพันสองคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่าใหม่มากจริงนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไป รอยอาร์คนะครับ หัวน็อตเดิมแบบนี้นะ เบ้าโช้คนะครับ ใหม่มาก เบ้าโช้คต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆจริงนะครับ ซอกด้านในนะครับ ไม่มีการขันไขงัดแงะแกะเกาอะไรแต่อย่างใดนะครับ คานหน้ายังตรงแบบนี้เลยนะครับ อ่า หัวน็อตนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะ ไม่เคยแกะนะครับ เดิมจริงๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมแบบนี้เลยนะ ไฟเดิมโรงงานนะครับน็อตทุกจุดนะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่เคยมีการขันไขงัดแงะแกะเกาอะไรแต่อย่างใด ไม่เคยมีการทำสีเกิดขึ้นเลยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หกพันสามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่า ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว แล้วเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ คันนี้ได้รับดอกเบี้ยพิเศษจากธนาชาติด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ยังไงฝากไว้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกัน ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนเลยนะครับ ก็ save เงินในกระเป๋าไปได้ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาจอป้ายแดงอยู่นะ ฝากไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมฝาก subscribe ช่องผมไว้นิดนึงนะ ผมมีรถ สวยๆนะครับ ไมล์น้อยนะครับ หรือว่าเป็นรถที่ท่านอยากจะดูท่านสามารถคอมเมนต์มาได้นะ กด sub ช่องผมไว้ ผมจะลงคลิปช่วงหกโมงของทุกวันนะครับ จะมีคลิปมาลงให้นะ อ่าโอเค เบื้องต้นคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างผมเซลเต้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกโทรเนี่ย add ไลน์ที่เบอร์ผมนะครับ มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับ กับเจ้า Misubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Bartender.